กวักมรกต กระถางเล็กๆที่ปล่อยให้เทวดาดูแลสองเดือนที่ Lunee กลับเมืองไทยนะคะ พอกลับมาก็มาเปลี่ยนกระถาง ลงไปในกระถางใหญ่ วางมุมห้อง ใช้เก้าอี้ใช้เก้าอี้บาร์ <coughs> เป็นตัวเป็นตัววางอีกทีหนึ่ง ก็เก้าอี้บาร์สูง ก็สวยเด่นอยู่นะคะ แล้วก็ปากกระถางที่ วาง วางวางฐาน วางฐานสีดำ รุ่นนี้ก็ เอากุหลาบหิน สองสามสายพันธุ์ กุหลาบหินเป็นไม้อวบน้ำที่ปลูกขยายพันธุ์ได้ทั้ง ตัดกิ่งไปปักชำตัดตัดลำต้นเขาไปปักชำนะคะ แล้วก็ เด็ดใบออกมาแบบนี้ แล้วก็วาง วางไว้เลย ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะแทงรากแทงต้นใหม่ออกมาไหมเร็วแค่ไหน ส่วนกวักมรกตนี่อย่างงามเลยค่ะ วางในบ้านรุ่นนี้ก็จะรดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง ใบอย่างเงาวับเลยนะคะ ก็มาอัปเดตให้ได้ชมกันค่ะ